ที่สตูล กอ.รมน.ออกสร้างมวลชน สร้างชาวบ้านตามเกาะแก่ง ร่วมเป็นเครือข่าย สอดส่องดูแลเรือแปลกปลอมที่เข้ามาในพื้นที่น่านน้ำชายแดน ป้องกันและการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่และยาเสพติด หลังจากที่มีมาตรการเปิดเมืองเริ่มขึ้น สิ่งหนึ่งที่ทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสตูล ต้องเร่งประสานความร่วมมือกับภาคประชาชน โดยเฉพาะ2สิ่งหลักๆที่ต้องเร่งปราบปรามกวาดล้าง คือปัญหาเรื่องของยาเสพติดที่เล็ดลอดเข้ามาจากพื้นที่ต่างประเทศ และปัญหาการลักลอบเข้าประเทศไทยโดยผิดกฎหมาย ทั้งเรื่องของกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาและชาวโรฮิงญาแอบแฝงเข้ามาในหลากหลายวิธี ทั้งมีคนนำพาเข้ามาได้ อาจจะเชื่อมโยงในเครือข่ายค้ามนุษย์ หรือแม้กระทั่งถูกนำมาทิ้งไว้ตามแนวตะเข็บชายแดนทั้งทางบกและทางทะเล รวมล่าสุด 59 คน ที่เป็นบุคคลคล้ายลักษณะชาวเมียนมา จึงต้องเร่งเดินหน้าสร้างเครือข่ายสัตตาสับปะรด สร้างชาวบ้านชาวประมง ช่วยกันสอดส่องดูแลเรือที่ผิดปกติเข้ามาในฝั่งไทยหรือจังหวัดสตูล พันเอกกฤษศรีเดชาสิน รองผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมณฑลทหารบกที่ 42 รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสตูลฝ่ายทหาร ได้ให้การต้อนรับพลตรีกันธนัทเพชรแสง เลขานุการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พร้อมด้วยเจ้าที่โฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเนื่องในโอกาสตรวจเยี่ยม ผลการปฏิบัติงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสตูล ลงพื้นที่ทางทะเลออกลาดตระเวนตามเกาะแก่งในพื้นที่ใกล้แนวตะเข็บชายแดนประเทศมาเลเซีย เพื่อดูระยะทางน้ำเก็บข้อมูลเพื่อนำไปประชุมหารือแนวทางกับหน่วยงาน ในการป้องกันปัญหาต่างๆ ทั้งเรื่องของยาเสพติดและเรื่องของแรงงานหลบหนีเข้าประเทศต่อไป และจากนั้นเดินทางไปเยี่ยมชมการแก้ไขปัญหายาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลปูยูอำเภอเมืองจังหวัดสตูล พลตรีกันนัทเพชรแสง เลขานุการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกล่าวว่า สำหรับปัญหาเรื่องของชาวโรฮิงญาที่มักพบจังหวัดสตูลเป็นหนึ่งในเส้นทางผ่านทางทะเล จึงได้มีการประสานให้ทางรองผู้อำนวยการกอ.รมน.จังหวัดสตูลสร้างมวลชนที่เป็นชาวบ้านและทำงานร่วมกับทางภาคของชาวบ้าน เพราะจะเป็นส่วนหนึ่งในโครงสร้างการทำงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ป้องกันเครือข่ายค้ามนุษย์ที่อาจเกิดขึ้นภายในจังหวัดสตูลได้ครับ News24 สถานีประชาชน นิตยาแสงมณีภาพข่าว สามารถเมฆใจดีรายงาน